สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้เราจะพามาเลี้ยงปลากัน งานสวนอินทผลัมเริ่มเบาแล้วค่ะ มาเลี้ยงปลา เดี๋ยววันนี้เราจะพามาดูว่า บ่อที่เก็บน้ำไม่อยู่อ่ะ บ่อที่เราขุดเนี่ยแล้วมันเก็บน้ำไม่อยู่ แล้วถ้าเราจะเลี้ยงปลา จะต้องทำยังไงดีนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยเนาะ ปลาเยอะ โอ้ปลาเยอะ นี่จะเป็นปลานิลนะคะ ปลานิลกับปลาตะเพียนจะเป็นปลากินพืชค่ะ ไหนพ่อลองโยนมากลางๆดิ ไกลแค่ไหน เอาปลาชอบไปตรงนั้นซะแล้ว เนี่ยมาตรงหนูยืนเนี่ย หมดแล้ว แล้ว ไม่ได้พามาเลี้ยงปลาอย่างเดียวนะคะ เราจะพามาดูบ่อปลา ก็คือเราขุดสระลูกหนึ่งค่ะเนี่ย เราขุดสระไม่ใหญ่ค่ะ กว้างประมาณ กว้างนะเอาขอบเขาวัดตรงไหนอะวัดตรงน้ำหรือวัดตรงเบิร์มข้างบนนะเนาะ ก็คือขุดสระเราจะไว้ใช้ในสวนนี่แหละค่ะเก็บน้ำ แล้วเสร็จแล้วดินตรงนี้มันเป็นดินทรายค่ะ ทรายที่มัน ถ้าขุดลึกมากมันจะพังลงไปอะนี่ค่ะ ความกว้างน่าจะอยู่ที่ ประมาณ10 เมตรเนาะ10 เมตร ความยาวนี่ก็จะอยู่ที่ประมาณ20ประมาณนี้แหละค่ะ แล้วเสร็จแล้วพอเราลองเก็บน้ำน้ำมันเก็บได้แต่เก็บได้ไม่ลึก เก็บได้ไม่ลึกมันเป็น เราก็เลยอยากจะเลี้ยงปลาด้วยมันต้องมีน้ำลึกหน่อยเนาะ เราก็เลย สั่งไอ้ เขาเรียกอะไรนะผ้ายาง ที่ปูบ่อนะคะ เสร็จแล้วเราโทรไปสั่งที่บริษัท เราไม่เคยวัดไงเราไม่เคยวัดเราไม่รู้อะ เราก็บอกน้องเขากว้างอย่างนี้ยาวอย่างนี้น้องก็บอกว่า วัดมาเลยพี่ วัดส่งมาเลย อ้าวกว้างเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่ แต่น้องเขาก็น่าจะลืมบอกเราว่า ให้มันมีตกท้องช้างอะไรประมาณอย่างเงี้ยแล้วก็วัดกว้างเท่านี้ยาวเท่านี้ เสร็จแล้วส่งมา พอปูปุ๊บ นี่ค่ะเราวัดตอนเราวัดขอบปากนะ ขอบบ่อเนี่ยค่ะวัดขอบบ่อนี่เนาะ หาขอบบ่อไม่เจอแล้วนี่ เราวัดขอบบ่ออย่างนี้กว้างเท่านี้ยาวเท่านี้เนาะไปอย่างนี้ พอมาถึงเราปู ปูปุ๊บนู่น พอเราวางปูลงไปนู่นน่ะมันตกไปอยู่ครึ่งบ่อ <laughs> จริงๆอ่ะจริงๆถ้าจะสั่งผ้ายางมาปูบ่อนะคะไม่ว่าบ่อเล็กบ่อใหญ่เราจะต้องเขาเรียกเผื่อความลึก เวลาวัดอ่ะให้ตกท้องช้างเนาะน้องเขาแนะนำมาทีหลังแต่เรามันได้มาแล้วอะค่ะนี่ไงมันก็เลยได้ครึ่งเดียว ท่านผู้ชมเห็นไหมคะจริงๆขอบบ่อเราจะอยู่นู่นนู่นสูงขึ้นไปตรงนู่น สูงขึ้นไปตรงต้นเกือบถึงต้นอินทผลัมนี่ ต้นนี้เนาะ เห็นไหมเนาะมันเย็นละ นี่ค่ะ เสร็จแล้วผ้าใบที่เราสั่งมามันก็ พอวางปุ๊บมันก็ตกไปครึ่งนึงอะ แต่มาแล้ว น้องเขาบอกว่าใช้ไปก่อนประมาณอันนี้เขาบอกว่าประมาณ5 ปี แต่เราใช้มานี่ก็ เท่าไหร่นะ4 ปีเนาะ4 ปีกว่าแล้วเนาะ4 ปีกว่าแล้วเดี๋ยว ค่อยเปลี่ยน เราจะได้วัดใหม่เอาให้มันขึ้นมาอีกเนาะเนี่ยเห็นไหมมันก็จะเก็บน้ำได้ไม่เยอะค่ะ เราทำบ่อจะเป็นลักษณะ อีกข้างลึกอีกข้างตื้น ส่วนตรงลึกๆน่ะลึกสุดอ่ะรู้สึกละมันได้2 เมตรกว่าๆเอง แล้วก็ มาตรงนี้ก็จะ ตื้นมาหน่อยนึงอย่างนั้นนะคะ ค่ะมีเล็กๆน้อยๆมาฝากกันเนาะ ไหนหนูเอามาเลี้ยงอีกทีหมดยังอ่ะ หมดแล้ว โหยังไม่ได้เห็นปลากินเลย นี่ค่ะ นี่แล้วเราก็มี ตัวนี้บ่อเนี่ยมันเป็นพอมันเป็นบ่อผ้ายางแล้วเนี่ยค่ะ เราจะเอา พืชอะไรมาปลูกก็ไม่ได้มัน คือมันไม่มีดิน เราก็เลยเนี่ยต้องทำแพอย่างนี้ค่ะ ไหนหนูดันแพมาให้ชมหน่อยดิลูก เนี่ยแพ เขาเรียกแพ แล้วเราก็เอาผักขึ้นไปปลูกบนนั้น ค่ะ นี่แพเป็น จะใช้ไม้ไผ่ก็ได้นะคะแต่ของเราใช้ท่อ PVC มันทนดี ถ้าไม้ไผ่อายุการใช้งานจะปีเดียว ปีเดียวก็หลุดไปแล้วคนละทาง ไหนหนูลองค่อยๆดันมาสิลูกอวดหน่อยดิ อินทผลัมผสมใกล้จะเสร็จแล้วค่ะ ไปดูเหลือไม่กี่ต้น ต้นละดอกสองดอก เมื่อเช้าลองนับดูมันเหลือประมาณ40เรา นี่เราแชร์ได้แล้วเห็นไหมนี่ค่ะ เนี่ยเป็นแพนะ เพื่อนๆเห็นไหมเห็นไหมคะ กลัวตกน้ำอ่ะ ไหนลูกดันมาดิ มันเป็นแพกว้าง กว้างอ่ะประมาณ กว้างน่าจะอยู่ที่ประมาณ1.80 เมตรเนาะ ยาว2 เมตรครึ่งอะไรประมาณนี้แหละค่ะแล้วเราก็ใช้ท่อ PVC อันใหญ่ๆอ่ะมันพูดไม่ถูกว่าเท่าไหร่ แล้วต่อเป็นคอกอะค่ะ ต่อเป็นคอก มีพื้นส่วนตัวพื้นนี่ก็จะเป็นแบบ เอาเป็นไม้ไผ่หรือเป็นไม้อะไรก็ได้ทำเป็นซี่ห่างๆเนี่ยค่ะ นี่เราก็ปลูกใบเตย ปลูกใบเตยปลูกอะไรที่เป็นไม้น้ำนะคะแล้วไอ้ผักตบชวาที่อยู่บนนั้นก็คือเราไว้ให้ปลากิน ถ้าเรามาปล่อย ตูมเดียวอยู่ในบ่อเนี่ยปลากินหมดเลย เราก็เลยเอา มาแยกไว้ในนั้น แล้วเสร็จแล้วพอในบ่อนี่เพื่อนๆเห็นไหมคะในบ่อนี่ต้นเล็กๆเราก็ค่อยไปเอาอันใหญ่นะโยนออกมาทีละ5 กอ 10 กอตรงนั้นมันก็ขยายพันธุ์ไปเรื่อยค่ะ นี่ เล็กๆน้อยๆฝากกันเนาะ ค่ะ มองไม่เห็นแพเลยพี่ปอนลืมบอกว่าแพเนี่ย เราใช้ขวดแกลลอนอะแกลลอน5 ลิตรอะค่ะ เป็นแกลลอนเป็นขวดที่เราใช้เนี่ยเป็นขวดน้ำ5 ลิตร ที่เราใช้น้ำหมดแล้วนะคะแล้วก็ปิดฝาให้สนิทเลย แต่ขวดมันก็จะมีอายุนะคะประมาณปีบางทีก็กรอบแตกไปแล้วแล้วก็มาผูกไว้ตามมุม ผูกไว้ตามมุมสี่มุมมันก็จะลอยแบบนี้ค่ะวันนี้ไอ้หญ้ามันปกเนาะไม่ค่อยเห็น เนี่ยเพื่อนๆเห็นแต่ เหมือนใน ใบเตยลอยได้เนาะแต่จริงๆมันจะมีแพ เนี่ยค่ะ ค่ะถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ ขอบคุณค่ะ